สวัสดีครับเสาร์ที่ 9 มีนาคมนี้นะครับผมอยู่กับผมแอดทูในช่องทางของทีเด็ดบอลชุดนะครับวันนี้นะครับผมแอดทูนั้นได้มีทัศนะมาให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยครับและหากเพื่อนๆท่านใดนะครับผมอยากได้ทัศนะมากกว่านี้หรือต้องการที่จะติดตามแอดทูเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันครับผมคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับเจอทางด้านไมนซ์05ครับผมในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับและส่วนทัศนะคู่นี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าอาการของเสือใต้นั้นออกจะหลงๆซะแล้วนะครับเพราะทำสถิติ 5 นัดล่าสุดในบอลลีกนะครับผมไว้ที่ชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นะครับส่วนทางด้านไมนซ์05 นั้น drop กว่านะครับผมลงสนาม 5 เกมเท่ากันนะครับโชว์ฟอร์มอยู่ที่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 นะครับแต่นัดนี้นะครับผมบาเยิร์นนั้นจะได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเขาเองนะครับเชื่อว่าพวกเขานั้นจะกลับมาคืนชีพได้ครับแต่แฮนดิแคปที่ทางเสือใต้เปิดมานะครับผมก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับจึงมองว่าเสือใต้นั้นเอาชนะได้แน่นอนครับแต่ไม่ขาดสกอร์แน่นอนครับคู่นี้ครับผมฟันธงให้ทางด้านไมนซ์05ครับคู่ต่อไปครับผมในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมเวเดอร์เบเมนเจอทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับส่วนทัศนะคู่นี้นะครับผมเจ้านกนางนวลกำลังเป็นชายกลางๆนะครับในช่วงเวลานี้นะฮะหลังจากที่โชว์ฟอร์ม 5 เกมลีกล่าสุดนะครับผมอยู่ที่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นะฮะส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับผมก็ดีกว่าหน่อยนะครับผมเพราะทำผลงานอยู่ที่ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 นะฮะแต่ช่วงหลังๆนั้นเสือเหลืองนะครับผมเล่นทิปเยือนได้แจ่มพอสมควรเลยนะครับเกมนี้ก็น่าจะบุกไปเอาชนะได้อีกตามเคยครับคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ได้เลยครับและนี่ก็เป็นทัศนะที่ทาง S2 ได้ให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ S2 นั้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ